นี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน
ฟัง ฟังก่อน ทำตามอะไร
พันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  เก่งมากค่ะ
ร้องด้วยลูก ร้องด้วย
เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ อ่ะ อีกรอบนึงค่ะ เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เฮ้ย เก่งจังเลย เท้าเร็วๆ เหมือนตะกี้ เดี๋ยวเราจะเล่นเหมือนตะกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ย่ำช้าๆ
ย่ำช้าๆ ย่ำช้าๆ ย่ำยังไง
เร็วๆ
ช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ
ช้า
2 ปีครึ่งลูก
ช้าๆ ครับ ช้าๆ เร็วๆ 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 เร็วๆ
เก่งจังเลย มาทำกับเพื่อน เอาเพื่อนก็ย่ำเท้าที่ละลูก เพื่อนย่ำเท้าที่ละ น้องก็ยังย่ำเลย เก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก
หยุด หยุด เอามือเล็บข้างลำตัวค่ะ
หมดแล้ว
ต่อไปนะคะ ถ้าพี่พูดว่าคำว่ากล่อง ให้เด็กๆ ตบมือสองครั้ง ถ้าพูดคำว่ากล่อง หนึ่ง สอง ถ้าคำว่ากล่องนะ แล้วถ้าพูดคำว่าเชือก ถ้าพูดคำว่าเชือก ให้กระโดดสองครั้ง หนึ่ง สอง ถ้าพูดคำว่าขาไข่ ให้นั่งลง เข้าใจไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ ถ้าพูดคำว่ากล่อง กล่อง ปรบมือสองครั้ง หนึ่ง สอง ถ้าพูดคำว่าเชือก กระโดด หนึ่ง สอง อ่า ถ้าพูดคำว่ากลองต้องทำไงคะหนึ่งสองถ้าพูดคำว่าเชือกอันนี้เชือกนะคะให้กระโดดสองครั้งหนึ่งสองถ้าพูดคำว่าขาไข่อันนี้คือขาไข่นะคะขาไข่ให้นั่งลงกับพี่ให้นั่งลงถ้าพูดคำว่าขาไข่ให้นั่งลงเข้าใจไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรามาทำพร้อม
น้องคุณครับ
มาเล่นกันดีกว่า
ดูเพื่อนเขาหน่อยค่ะน้องคุณครับ
เดี๋ยวพี่รู้ค่ะรู้ว่าเข้าใจอะไรกันเร็ว
เดี๋ยวฟังพี่นะ
หลุดฟังครู
ฟังคุณครูนะคะถ้าคุณครูพูดคำว่ากองก็หนึ่งสองอ่ะ
ตบดังๆหน่อย
หนึ่งสองอ่ะกองเชือก
ทีม
หนึ่งสองกองหนึ่งสองกองหนึ่งสองเชือก
กระโดด
หนึ่งสองกองตบมือสองครับดินน้ำมันครับเคยเล่นกันไหมครับเคยอยากเล่นไหมอยากเล่นอยากเล่นฟังคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เล่นนะคะค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักเนี่ยอะไรรู้จักไหมคะโอ้เก่งจังเลยอันนี้น้องอะไรคะน้องไข่มุกเก่งจังเลยค่ะ รู้จักขาไข่ด้วยน้องนิวรู้จักไหมน้องเด็กๆข้างหลังรู้จักไหม
รู้จักไหมนี่อะไร
แข็งแข็ง
ไหม
เนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
น้องมินปีมาจับจับที่ได้นะจับดูลูก
จับดูมันจับดูมันเหมือนอะไรไปดูจับดูดิมันเหมือนอะไร
เออไข่เป็ดไหมลูกเออน้องเก่งมากเลยน้องตะวัน
ไข่
เก่งมากเลย
โอเค
น่าว้าวตะวันก็เก่งนะ
อ๋อเก่งจังนี่นะคะ
แล้วไข่ไก่เขาทำอะไร
โอ้เก่งจัง
ไข่ไก่ทำยังไงบ้างตะวัน
เก่งจังเลย
ไม่เอามากินนะเอามากินยังไงบ้าง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอามาแม่พวกนั้นมันมาจับกับคุณครูเร็วๆมาจับเดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปให้
เหลือง อันนี้คือกล่องอะไรคะ
กล่องที่พูดนะกล่องที่ทำมาจากอันนี้อะไรถาดไข่
เก่งมากเลย
เลยค่ะเก่ง
ถาดไข่
แข็งถาดไข่เป็นยังไงบ้างแข็งเหรอ
นิ่มหรือแข็งลูก
ถาดไข่มันมีไข่อะไรบ้าง มีไข่อะไร ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่อะไรอีกคะ
ไม่มี
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เจียวไข่เจียวม้า
แล้วไข่อะไรอีก ไข่เจียว
โอ้มันจะหักของพี่มันจะหักของพี่น้องลีโอครับ
เด็กๆไปเข้าที่ก่อนค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่ม
รู้ไหมอะไร ได้มาสีอะไรล่ะ
มาเดี๋ยวมาที่เป่าไป
อะไรเนี่ย
สีขาว
สีขาวใส่
ถ้าฝนจะ
ไป
หนูจะเอาสีแดง
เดี๋ยวพี่แบ่ง
สีแดงสีแดง
ได้ไหม
พ่อหนูจะเอาสีแดง
เดี๋ยวพี่แกะให้ ให้ทุกคนครับให้ทุกคน ครับแบ่งกันครับแบ่งกัน เว้ย อันนี้ เว้ย อันนี้ของคุณครู อ่ะป้า ใคร ใครอยากปั้นอะไรปั้นเลยครับปั้นให้เป็นรูปร่างอะไร
ปั้นให้หนูจะปั้นไข่ไก่
อ๋อครับ
ปั้นไข่ได้
อ่ะไว้
จริงมันมีที่รอง
เอาปั้นเลย
ที่วาง
จะปั้นรูปอะไรคะ
ที่รองปั้นนะลูกเอากระดาษก็ได้มั้ง
ปั้นรูปกล่อง
กระดาษเปล่าของแม่มีอยู่กระดาษเปียกๆเลย
ปั้นเลยครับ
เพราะว่าถ้าปั้นกับพื้นมันไม่ใช้มือ
ปั้นเป็นไหม
จริงมันมีแผ่นไม้ไม่รู้วางตรงไหน
ไข่ ไข่ไดโนเสาร์
หนูต้องใช้มือตัวเองปั้นนะลูกอย่าไปทุบใส่กับพื้นถ้าใส่กับพื้นมันไม่มีประโยชน์สำหรับกล้ามเนื้อมือ
แล้วมัน
ไก่เลือกกระทะแล้วก็มันไปเลย
อ๋อปั้นเลยครับ
ตอนนั้นหนูไปเจอภูเขาตัวใหญ่มาก
นี่ โอ้หรอ
หมดเลย ให้พวกเราไปหมดเลย
อ่ะลองเลยลอง
ปั้น
เออเก่งจังเลย
ไข่ไก่
ปั้นอะไร
ไข่นกกระทา
ไหนไหน
ที่แม่โข
ไข่นกกระทาไม่เป็นเพื่อนไข่ไม่มีไข่อะไรไข่ไดโนเสาร์ไข่
ไข่มันต้องเป็น
ขาวๆเนี่ย
ไข่เจียว
ไข่ขี้เกียจ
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 เกี่ยวไว้สักเข้าไข่ เกี่ยวไว้
เนี่ยไข่ขี้เกียจนะคะเนี่ยไข่อะไรนะไข่ขี้เกียจพูดดิ ไหนลองพูดดิอุ้ยเอาไปใส่จมูกสิครับมันสกปรกเอาพูดพร้อมกันที่ไข่อะไรหนึ่งสองสาม
ติดจมูกไข่ขี้
ไข่ขี้เกียจ
หน่อย
มองไหม ไข่อะไร ไข่ขี้เกียจ
ไข่กระต่าย
ไหนไข่กระต่าย
โอ้เสร็จแล้วเหรอคะตรงนี้ปั้นอะไรคะ นี่ปั้นอะไร ปั้นไข่ไข่อะไรคะ ไข่อะไร
ลูกบอลไม่เอา
อ๋อไข่นกกระทา
เดี๋ยวพี่เอาให้
น้อง
ก่อนให้เล่นก่อน
น้องปูปั้นอะไรครับ นี่อะไรเอ่ย
กบตัวเล็กมันร้องยังไงนะ แล้วกบตัวใหญ่ๆร้องยังไง แล้วกบมันชอบอยู่ที่ไหนนะกบมันชอบอยู่ใน น้ำเก่งมากเลย โอเคพอละพอละ
ลองเดี๋ยวพูดลูก เดี๋ยวหนูก็ตอบห้องหนู
นะใครไม่เห็น
เออพูด
ไหม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกบ อาศัยอยู่ในสระเดียวกัน เมื่อสระน้ำแห้งลง เพราะความร้อนในฤดูร้อนกบทั้งสองก็จากไป และออกเดินทางไปด้วยกัน เพื่อจะหา
ต้นไม้กับกบลูกต้นไม้อยู่กับกบ
แห่งใหม่อื่นต่อไป
ต้นไม้มีอะไรบ้าง ต้นไม้อยู่ตรงนี้ต้นไม้
เมื่อทั้งสองบังเอิญเดินผ่านมาทางบ่อน้ำลึกแห่งหนึ่ง เห็นน้ำไหมคะ เห็นน้ำไหม น้ำมีอะไรบ้าง น้ำมีโอเคมากเลยค่ะน้ำอยู่ กบตัวหนึ่งจึงเอ่ยกับเพื่อนของมันว่า
เราจงมาดูกันเถอะทำที่อาศัยอยู่ในบ่อแห่งนี้กันเถอะเพราะมันเป็นที่ที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของพวกเรา
กบมีกี่ตัวน่ะ
เห็นไหมกบมีกี่ตัว มีอะไรบ้างในนี้ ตัว กบอีกตัวซึ่งมีความระมัดระวังมาก จึงระมัดระวังมากกว่าเพื่อนของมัน จึงตอบกลับไปว่า
ถ้าหากสมมุติว่าน้ำเกิดไม่พออีก เราจะขึ้นจากบ่อลึกแห่งนี้ได้อย่างไรเล่าได้อย่างไร
เห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง อะไร กบและอะไรเนี่ย อะไรเห็นไหม ขอนไม้
กบตัวนี้
พูดดังๆเลยลูก พูดดังๆเลย ใครตอบได้พูดดังๆเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้ำเกิดไม่พออีก เราจะขึ้นจาก นิทานเรื่องนี้ ผู้มีความมุ่งมั่นย่อมหาหนทางในการแก้ปัญหาด้วยตนเองนะคะ ค่ะนิทานอีกบค่ะ ค่ะเด็กๆเห็นในนี้เห็นอะไรบ้างคะเรื่องนี้มีกบกี่ตัวเรื่องนี้มีกบกี่ตัว
สองตัว
เออสองตัวมีอะไรอีกมีบ่อน้ำไหม
ใครตอบได้ตอบเลยค่ะ
มีอะไรเนี่ย มีดอกบัวด้วย
ต้นไม้ อะไรเนี่ย มีอะไรบ้าง
กบ กบมีกี่ขาคะเห็นไหม
สองขา
นี่หรอ
กบมีกี่ขาสองขาเหรอ
เหรอ กบเนี่ยนี่มีกี่ขาคะ
กบมีกี่ขา
โอ้ย
สี่ขา
มีสีอะไรสีอะไรกบสีอะไร
มีกบสีอะไร
สีเขียวน้องลีโอค่ะ เออเก่งค่ะโอ้เก่งจังเลย น้องลีโอมานี่ค่ะน้องลีโอลีโอมาเร็วมาดูกบเร็วมาดูกบดูไหมถ้าไม่ดูนั่งอยู่เฉยๆนะคะ อย่าแกล้งเพื่อน
สีเขียว
สีอะไรนะคะสีอะไร
ใบบัวนะคะสีอะไร
สีเขียว
โอ้สีเขียวเก่งจังเลย
นี่นะคะนี่ล่ะ
อันนี้อะไร
สีอะไรน่ะสีอะไร
สี
สีส้ม
อาทิตย์ส้ม
สีส้ม
อันนี้อะไรคะรู้จักไหม
ไม้
ขอไม้สีอะไร
เก่งมากตบมือตัวเอง
ทำไมเด็กคนนี้เก่งเลยคะ
หนูจะตอบเป็นอะไร
ทอทางเข้ามารอลำโนหน้าขาวตะผู้เท่าเดินชี้ด้วยน้องพอตเตอร์ชี้ด้วย ไม่มอดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าล้างตุ่มทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูฝักใฝ่บอใบไม้พัดถุงปอปลาตากลมอะไรดังเร็ว ฟอฝาที่ดังเร็ว ดัง พอเต่าหูตาตั้งเผากลาง มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา
สอศาลาเงียบ สอฤๅษีหัวดาว
สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
เก่ง เก่งจังเลย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้ว
อย่าให้รถไฟหลุดนะลูก เดี๋ยวตกราง เดี๋ยวรถไฟตกรางนะคะ อย่าให้รถไฟตกราง น้องพีม น้องพีม หยิบ หยิบลูก หยิบ ทำไมไม่วิ่งมาพร้อมกันล่ะลูก เอาหยิบเร็วๆ หยิบวิ่งมาพร้อมกัน เอาตะวันหยิบ ตะวันหยิบ ปามี่หยิบค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วน้อง เอาวิ่งลูกวิ่ง เออ อ้อมกลับมา อ้อมกลับมา ไปอยู่ท้ายแถว เอาเร็วน้องมีน น้องมีนปีเร็ว เออ โอ้ย ตายละบาด ฟังละบาดนั่นน่ะ ตะกร้าเอื้อย
ไปลูกไป วิ่งต่อแถว ต่อแถว ข้างหลังต่อแถว
เอา แล้วก็แล่น แล่นแบบแล่นออกมา
วิ่งเลยนะคะ วิ่ง
เอาไหนป่ะ ใส่เงินหนุ่มปนมี10 บาท
มาเร็วมาเร็วมาเร็วๆ
เก็บดี เก็บดีๆห้ามทำหายอีกนะ
เก็บดีมานั่งกลุ่ม5 คนเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวว่า
อันนี้รูปอะไรคะเห็นไหม เห็นไหมรูปอะไร
เด็กยิ้มเห็นไม่ไม่
รูปอะไรนะ
เสีย
รูปกล่องเก่งมาก มีสีอะไรบ้าง กล่องเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งเลยครับต่อไปนี้ภาพอะไรเอ่ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นิ้วมือมีกี่นิ้วนะดูสิ
1 2 3 4 5 6 7
อะไร
แม่ มันมีกี่นิ้วเนี่ยลูกมีกี่นิ้ว
ข้างเดียวข้างเดียวไม่สองข้าง
ลูกคนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผมสั้นไหมผมยาว
ผมสั้น
ผมสั้น นั่งเป็นกลุ่มหรือยังครับ นี่แหละภาพอะไร
วิวธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แล้วในภาพนี้มีอะไรบ้างคะ
ต้นไม้
นับดูนิ้วมือมีกี่นิ้ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V.